ตามคืบหน้านะคะ นอกจากวันนี้กรณีของสายการบินเจจูแอร์ที่เครื่องบินไถลรันเวย์จนเสียชีวิตไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนแล้วเนี่ย เมื่อวานเนี่ยก็มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นอันนี้เป็นบ้านเราที่ดอนเมือง
ครับ
เครื่องบินจะเดินทางจากกรุงเทพไปจังหวัดน่าน แต่ปรากฏกัปตันพยายามจะเอาเครื่องขึ้นถึงสองรอบแต่ทำไม่ได้
ครับ
แล้วก็มีผู้โดยสารโพสต์แบบนี้ว่านี่ครั้งที่สองแล้วยังบินไม่ขึ้นเลยโอ้โหผวากันทั้งลำนะคะ
อืม
มีผู้ใช้ Facebook เอาคลิปนี้มาโพสต์ บอกว่าครั้งที่สองบินไม่ขึ้น จากนั้นเจ้าตัวก็เล่าประสบการณ์ บอกว่าโคตรจะกลัว
ครับ
ระบุเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ดอนเมือง เป็นเส้นทางกรุงเทพไปที่น่านนะคะ จริงๆเป็นเที่ยวบินตอน สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีแต่ผู้โพสต์บอกว่า
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีแล้วเนี่ยยังรอเปลี่ยนเครื่องและเขาก็บอกเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่นั่งเครื่องบินแล้วมันน่ากลัวขนาดนี้อะค่ะ
อืม
เขาบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยเหมือนกัปตันเตรียมนำเครื่องขึ้น
ครับ
เร่งเครื่องออกไปนิดเดียวเนี่ยเครื่องยนต์วูบเสียกำลัง
อุ๊ย
กัปตันก็ขับวนเหมือนกับว่าตั้งลำใหม่
อืม
รอขึ้นอีกครั้งหนึ่งตั้งลำได้คราวนี้เร่งเครื่องออกมาดีเลยนะแต่เครื่องยนต์เนี่ยเสียงดังมากกว่าเดิมแล้วอยู่ๆผู้โดยสารบอกว่าเกิดการเบรกจนหัวทิ่ม
โอ้ยเราก็กลัวแล้วล่ะ
เราฟังแค่นี้เรายังกลัวเลยกัปตันประกาศเครื่องขัดข้อง
ครับ อุ๊ย
นะคะนำเครื่องกลับหลุมจอดรอตรวจสอบผู้โดยสารบอกขอบคุณมากเลยที่ไม่ไปต่อนะคะและขอบคุณที่กัปตันเนี่ยไม่ฝืนบินไปโดยที่ไม่พร้อมเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะผู้โพสต์กับภรรยาค่ะกำลังจะขึ้นเครื่องจากดอนเมืองไปน่านจะไปหาลูกๆช่วงวันหยุดนะคะปีใหม่แต่ว่าหลังจากเจ้าตัวกับภรรยาได้รับการเปลี่ยนเครื่องแล้วก็บินไปเจอลูกที่น่านได้แล้วอย่างปลอดภัยเนี่ยก็มีการระบุข้อความแบบนี้นะคะว่าขอให้ครั้งนี้ครั้งเดียวครับประสบการณ์น่านนคร
ครับ อุ๊ย
นอกจากนี้นะคะทางด้านของสายการบินเนี่ยที่เป็นประเด็นขึ้นมานะคะก็มีการชี้แจงด้วย
ครับ ครับ สายการบินนกแอร์ครับ ได้ออกมาประกาศชี้แจงถึงเรื่องนี้ บอกขณะที่เครื่องกำลังจะออกเดินทางนักบินได้มีการตรวจสอบพบปัญหาทางเทคนิคบางประการ ก็เลยตัดสินใจยกเลิกการวิ่งขึ้น และนำเครื่องบินกลับไปที่หลุมจอดอีกครั้งหนึ่ง การตัดสินใจนี้อยู่ภายใต้ข้อกำหนดและมาตรการด้านความปลอดภัยสากลนะครับ ยืนยันว่าสายการบินนกแอร์ได้ให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยเป็นอันดับแรก จึงต้องตรวจสอบเครื่องบินอย่างละเอียดก่อนนำกลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้มีการนำเครื่องบินลำทดแทนมาให้บริการในเที่ยวบินดังกล่าวทันที ขออภัยผู้โดยสารทุกท่านสำหรับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ทีนี้นะคะเหตุจากสายการบินเจจูของเกาหลีใต้นะคะที่ถลายออกนอกรันเวย์ทำให้คนมีเสียคนเสียชีวิตมากถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคนสิ่งที่ตามมาก็คือว่าผู้โดยสารคนอื่นๆที่เขาถือตั๋วอยู่เนี่ย
ครับ
เขายกเลิกกันใหญ่เลยค่ะ
เออ
ใช่
เพราะว่าทุกคนน่ะกังวลเรื่องความปลอดภัยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้
กลัว
ใจมันไม่ได้แล้วไง
ขึ้น ใช่ใจมันไม่ได้อะนะคะเอาทำยังไงอ่ะตอนนี้ก็เลยมีผู้โดยสารยกเลิกตั๋วเครื่องบินของสายการบินเจจูทั้งในประเทศและระหว่างประเทศมากกว่า หกหมื่นแปดพัน ใบ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ ผู้โดยสารบอกว่าไม่เชื่อมั่นนะนะ
ครับ
กับสายการบินนะคะ ทีนี้ทางด้านของบริษัทท่องเที่ยวเนี่ยก็คาดว่าตัวเลขการยกเลิกตั๋วเนี่ยของสายการบินเจจูอาจจะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกก็ได้อะนะคะ ทางด้านของบริษัทท่องเที่ยวเองงดเก็บค่าธรรมเนียมการยกเลิกสำหรับแพ็กเกจของสายการบินเจจู แล้วก็จองตั๋วเครื่องบินใหม่ให้กับลูกค้ากับสายการบินอื่น
ครับ
ในขณะที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านการบินออกมาตั้งคำถามนะคะว่าทำไมปลายรันเวย์ถึงมีการตั้งกำแพงสูง สี่ เมตรมากั้น
อ้าวใช่
คือถ้าไม่มีกำแพงเนี่ย คนที่อยู่บนเครื่องบินลำที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ ก็อาจจะรอดก็ได้
เพราะว่ามันชนตุ้มเลย
เพราะว่าไปชนกำแพงแล้วก็เกิดเป็นเปลวไฟขึ้นใช่ไหม
ใช่
บอกว่าจริงๆตอนลงเนี่ยล้อไม่ทำงาน คือนักบินก็ลงจอดได้อะ
เนี่ย ตอนเนี้ยเออ
เนี่ยนักบินก็ลงจอดได้ก็ก็ลงจอดได้แล้วไง
ครับ
เพียงแต่ว่ามันจะต้องหาที่หยุด แต่ถ้าไม่เจอกำแพงเนี่ยมันก็ไม่ชนแบบว่าเข้าจังๆแบบนี้
อา ครับ
อ่ะก็เพราะว่ามีกำแพงหรือเปล่า
นี่ไงมันมี
มาระเบิดตรง
เนี่ยที่
กำแพง
นี้
ทำให้คนเสียชีวิตอะนะคะ
ค่ะ
แต่เป็นว่าตอนนี้บรรดาญาติๆแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยพอใจนะคะ เพราะว่าสายการบินเจจูเนี่ยคือไม่ค่อยอัปเดตอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็ตอนนี้สามารถที่จะระบุตัวตนผู้เสียชีวิตได้แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนจากทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็คือเหลืออีก ห้า คนที่ยังระบุตัวตนไม่ได้ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้ หรือว่าจะเป็นคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งของสหรัฐแล้วก็โบอิ้งเองก็จะเข้ามาตรวจสอบด้วยนะคะว่า
ครับ
เกิดอะไรขึ้น ส่วนเกาหลีใต้เองเนี่ยก็ประกาศยกเลิก หรือไม่ก็ลดขนาดการจัดงานฉลองปีใหม่ทั่วประเทศเพื่อเคารพครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
อืม อาช่วงนี้หลายคนก็บอกยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไรนะครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ